นะ
ใส่แรงงานควันนักเลวเลยกรด
ปีน่ารักเรารักพี่นะ
ว่ากูไม่รักอะไรใส่แรงงานมึงฮักเลวกันล่ะอ๋อ มึงไปใช่ว่าชื่อเดียวเลย
ก็เดี๋ยวน้องสั่งไอ้เหมือนโตข้างๆว่ะ เราเล่ว่าโตนู้ก็สั่งไรเราสั่งไอ้เหมือนเขาว่ะ
พอเลี้ยงตัวนู้กินเคยเม็ดอยากเด็กมาตึงสั่งน้องขอเหมือนเดิมที่หนึ่งครับ เมียกูอยากมาตึงสั่งกัน
น้องเหมือนเดิมที่หนึ่งค่ะ
ได้ร้อยเด็ดข้ามันหนาวโอ้ จอยเหมือนเดิมเรากันเลยข้ามหลาวกัน เหมือนเดิมเขาหนูได้เคย ที่นี่เบิกก็รอกูจอยกินไม่แล้ว ตัวนู้ก็ไม่จอกไปนี่มาปอกก็เลย ก็รอรับเลย แล้วไปตึงบ้านลูกที่มาคนกูแจกคนคำคนคำคนคำอีรุงเลยยังเกี่ยวกันไม่เสร็จ กินไม่หมดกูจะร้องไห้กว่าป้าจะกลัวยาไปตุ้งหนึ่งกัน เพราะว่าเจ้ากลายเป็นปูร้องไห้ซอยยากลางตายแล้ว นุกไปบานจูเตะตำปลื้น แหมบ้ารบแต่กับเมียให้เราไปได้นักหน้าหัวใจแต่กู มึงพัวมันละ หากใจก็เว้นมั่ง เรื่องตัดยางจริงนึ่งใจแต่กูเลยปลุกกันกูตัดยางแล้วกูเกลียดจริงแต่ไม่ตัดยางเลยกินในร้อยเราเจ้าตัดยางเกษตรกร ให้ก็หยุดมั่ง ไรไม่ไรเดือนหนึ่งไอ้ได้หยุดสักกี่สิบวันกูก็ได้นอน หรือไม่ก็กี่สิบ30 วันกับเดือนหนึ่ง ไม่ได้ตัดต่อดอย วันก่อนกูแกล้งที่แล้วปลุกกูอยากขึ้นตัดยาง
พี่อยากขึ้นตัดยางได้ดิเพื่อนก็ไปพ้นแล้วเด้อ
กูลงไปปลาหลังกูแกล้งกองกล้นยางกับบานากับเปรตโลตำเปลือกูเปิดลมรถ เปิดลมรถเม็ด พอกูขึ้นรถมาตำตายใจเชื่อเมียลงไปกำรอเมียว่า
รัวรัววัวแบนน่ะแล้ววนไม่ล่ม ใช่อ่ะพี่
ว่าปนันนะจ๊ะแต่ได้รวยได้แต่ก็รอรวยได้แล้ว เมียว่า
ไม่ปลื้อกันนั่นนอนนะคอยตัดต่อเจ้าว่าวะ
หันเนอมาปักตัดไม่ไม้กูได้โจกร่องจันบอกว่าเจ้าซอยนึ่งยางไม่ต้องตัดช่องเมียให้ตังไป100แล้วซอยเปลี่ยนยางเลย ตึงกูไปใช้ลมมาร่องบาทนี่ ได้กำไรเขาที่เลือกู ได้กี่เจ้าเป็นการนั้นเป็นการที่ปล่อยลมได้จ้ามเจ้าก็เจ้าเจ้พอตามาพบพอดี เพื่อเดินอยากขึ้นปล่อยลมรถกลางดึก ว่าล้อมันหายใจไม่ออกพ่อตา ไอ้ยิกตุบมึงว่ากูขึ้นลองแม่ยายกูได้กับแม่ยายวน โอ้ กูเจ้ากันนี่ตาย หรูบาทอะไร ทำได้เป็น ทีนี้หม่อมพ่อไม่ต้องกลัว มากรุงเทพฯ นี่หรอยอยู่แล้ว พี่น้องชาวใต้รักใคร่สามัคคี แล้วหนุก
โอ้ คนกรุงเทพฯ คนใต้ถือว่าไปอยู่ไหนก็ยังไม่ทิ้งกัน
ไม่ทุ่มกันอยู่แล้ว ให้รักกันทุกคน มาทำงานก็ให้ได้ดิบได้ดี อยู่ กูหมอล็อกมันได้ไหม มันตัวนั่งอยู่มอรู มอรูราโลคนใต้ ไม่รักไม่ชอบไม่ว่าจะอย่าจะนั้นนะ จีนะ ไม่ปักมั่วกู น้องจี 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 น้องจีคนเดียวของพี่เอ้ย ยิ้มได้เว้ยดูจี กินได้ตึงกินตึงน้องจี ตอนนี้ละดูจีก็ยิ้ม กูมันจีพอที่จีแล้วว่าจีไม่จีบ อ๋อ จีบแล้วว่าจีบไม่จี มัวกลั้น มัวกลั้นนะมัวกลั้น วันนี้อยากได้แม่จีไม่เคียงข้างนอนกุด กุดตะละลุดตุดกุด กุดตะลุดตุดตุด ตุด เอ๊ะ ได้ดูจีดูเว้ย เกินจ้ะ ลองเพลงกันว่าจ้ะ แลดู แดงแปลบ แดงแปลบ หน้าของฤๅษีแดงแปลบ ว่าแดงอากาศ ไม่รู้แกงอายหรืออาจ ว่าแดงอากาศละแก้มแดง อุบาทว์ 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 เฮ้ย ย่า ไม่ใช่อุบาทว์ เพลงไอ้ร้อย ก็ว่าเฮ้ยย่า มึงลงปนากำบาลูก เราวัด เวทนา เจอได้ไหมล่ะ เจอได้
กูปูนเตือกทุบัน ได้ตายตันแล้ว รู้จักกันนะว่ากูเคยปักปัวกูปลานู่
เห็นแบง
ไม่ใช่ปลาธรรมดาเว้ย ไปไหนตาลอมกันแล้วกันเลย ในยามที่ปองๆ เนี่ยนึกว่าเบียร์นะ รู้จักกันแล้วคุยรอบเป้า กูนี่แหละปูนเตือกทุบัน อย่าร้อย ไอ้ตัวหลังอันโยมันนกเหียกัน เจอได้ไอ้บ่าว
เต็งจันโอชา อ้าว ตกใจใกล้อดเลยกู มานั่งหลังเพื่อนกว่าป้ากินรอบวงมึงนะ กูไปไม่เข้าเลย เหล้าแปรปลาไหลคืนนั้น ปิด นะ ผมขอโทษพี่หรอกนะ ผมผิดไปแล้ว
ไม่พรือหรอกมา กับมึงกูไม่ถือ เราพี่น้องกันนะ
ครับ
ผม
เติ้นไม่โกรธ
ไม่โกรธ กูเกลียดไอ้ตัวหลังดู นั่งรถเครื่องนี่ใช่นั่งเฉยๆ ใช่ไม่ได้ตั้งบอกคนขับมั่ง
ใช่ไหมบอกคนขับมั่งไว้ชนคน
มันแหลมเกี่ยวหน้ากับกู กูหนังจุ้ยจุ้ย
ก็อย่าพูดแบบนั้น ใช่ไหมแหละตั้งถ้ามึงบอกตั้งน้องบ่าวนี้ไม่ใช่ชนกู
จริงครับนี่ผมไม่เห็นทางเลยที่มันไม่บอกเพราะผมได้ชนเติ้น
เนี่ยมึงคนขับรถได้ใจมึงไม่แลตั้งเอง
ผมขับรถต้องเลขเข้มไม่นะ ความเร็วเกินตำรวจจับ
ทีหลังมึงแลตั้งแต่กูแลเก็บไม่ให้เอง
คนเราทำไรทำไมดี ทำไมดีอย่ามีปัญหา แค่รถมาชนคน ใช่ไหมล่ะ นั่งลังที่ลังเลยตั้งมั้ง
โอ้ยบ้านนี้ว่าเรื่องอีตายโหงแล้วกูเลย
มีได้
มีบ้างแหละ หาเรื่องคนแล้ว คนเราพูดจาพูดโยนในกรอบอย่าเย้ยเรื่องเพื่อนอย่ามาร้อย จิตจี้มี
ถือว่าเสียงตบมือของแควนๆนี้เปรียบเสมือนเป็นมาลัยคล้องใจให้กับพวกเราศิลปินพี่น้องครับ ศิลปินทุกๆประเภทอยู่ได้เพราะกำลังใจจากแควนๆ อยู่ได้เพราะว่าท่านผู้ชมทุกๆท่านเนี่ยครับ พี่น้องที่มาแลหนังคืนนี้ต่อเช้าให้ถูกเบอร์ทุกๆ คน ต่อเช้าวันเบอร์ออก ต่อเช้าเบอร์ออกแล้ว แลเปียกวันที่ 1 กูตั้งสโลแกนไว้เลยต่อเช้า ว่าพรือ เช้าวุ่นวาย บ่ายตื่นเต้น เย็นหนังเศร้า นั่นแหละพี่น้องที่นั่งแลจนหนังเลิก กลับบ้านต่อเช้าให้ถูกเบอร์ แค่คนแกว่า เก็บกลับไปนอนนั้นก็ให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 อ้าว หาเรื่องแล้วมึง หาโรตีเจอได้แล้วไอ้เปียกต่อเช้า ฮะ หาโรตีเจอเลขไรเด้ เบอร์แกส่งมาทางไลน์กับเราไม่ใช่ไม่เฉียด หาโรซ้ำหนักหน่อยต่อซ้ำหนักหน่อย ที่แต่คืนกูฝันถึงอดีตนักร้อง ขวัญใจพี่น้องชาวไทย ก็
ว่ากุศนาเพลงฮิตไม่ได้ก็เตี๋ยว อันนะเพลงหนังไชยยันต์ เพลงไหนก็ว่าขอลุงหรอยกัน ร้องว่าพรือ ขอลุงหรอยด้วยคน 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 หลานพาไปเที่ยว พาลุงไปเที่ยวในผับ ทีแรกยอมรับว่าลุงนั้นรับไม่ได้ เสียงดนตรีดังมันดังหูตาลาย เสียงตึมตึมก้าวไตร คนแก่ไกลเป็นลม หลานพาไปเที่ยว พาลุงไปเที่ยวบ่อยๆ มันยับอีหรอย ชักอีหรอยในอารมณ์ วัยรุ่นสายเดี่ยวมาเที่ยวที่นี่กันจานชม ยับหนุกกูแล้วแลผม ต่อเช้าลุงมาลาว หรอยจริงๆหลานเฮ้อ หรอยจริงๆหลานเออ หลานเออมันชาดรอยไอ้มาอย่างทิพไรลุงจะไปใกล้ต่อเจ้า แต่ปากแกกัดลุงจัดนายเหี่ยวมันป้าเปล่าคอยแลไอ้ล้านเบาและลุงอีตาไว้ปลัดน้อยร้อยจริงตาเองก็เปิดแต่เพลงมันเพื่อชีวิตดังนั้นอาดินกันมันประใจ ชีวิตยังมีและนุกกันได้นุกไป เวลาเราตายไม่มีใครใจกลางลง ขอลุงรอยด้วยคน ขอลุงรอยด้วยคนอาลาเนอขอลุงรอยด้วยคน ไปนะ อันไปตามน้องดมอันเลยไปตามน้องดมให้น้องพินมันต้องมาเตี่ยยืนบาอยู่
พี่เท่งเอาเงินไป500
ฮะ
พี่เท่งเอาเงินไป500
เออร้อยอ่ะ
อันนี้เกียรติเสียค่ารถ นะเสียค่ารถตามพี่ดมไป พี่ดมไปอยู่ที่ไหนกลับมาบอกเพนพี่ดมยังไม่กลับก็มีว่าแต่ให้รู้ว่าพี่ดมปลอดภัยเป็นก็พอใจแล้ว
ถ้าปนันได้นะเดี๋ยวใจกูแก้ ไอ้นู่นหน่วยกูตามโต๊ะ อันไอ้นู่นหน่วยนี่กูว่าหน่วยหน้าไหวขึ้นไปมุดตรง อันขึ้นไปหน้าเตี้ยไปนู่น อันนี้เพราะว่าไอ้นู่นหน่วยกับ อบตจิ้นใจของนากับล้านเลย อันนั้นก็พี่น้องกันว่าไม่แน่บางทีอธิปนไปบ้านกับนั่นเอียด อันนี้ไม่แน่